ความรักที่ลูกต้องการ นะแม่ต้องสนับสนุนทุกเรื่อง เอ่อที่หนูทำ แม่ นะต้องทำทุกอย่าง ให้หนูได้ ตามที่หนูต้องการ โอ้ยทั้งทั้งที่ไม่ถูกไม่ต้องถ้าแม่ไม่เตือนใครจะเตือนหนูคนอื่นเขาก็ผลักดันแล้วแต่สิไม่ใช่ลูกของฉันถูกไหมเออแต่ความคิดความหวังแบบนี้บอกเลยนะ อืมไม่ว่าลูกคนรวยหรือคนจนไม่มีใครได้ทุกอย่างหรอกเขาก็ฝึกฝนให้เก่งฝึกฝนให้ดีฟิตผิดฝึกฝนให้รับผิดชอบชีวิตอ่าในแบบอ่าความรับผิดชอบของเด็กๆยามเล็กเนาะแม่ห้ามฟังโอเคหยุดนะสนุกแม่ปล่อยนะคะคอยดูแลเนาะบอกให้เขียนเขียนบอกให้ทำทำแต่พอเริ่มโตมานะเริ่มบอกว่าตัวเองโตทั้งทั้งที่เอาตัวไม่รอดแต่ต้องการความรักพูดพร่ำพร่ำไม่เข้าใจอืมพ่อแม่ไม่เคยเข้าใจในมุมที่อยากเล่นเกมก็เล่นเกมอ่าอยากทำอะไรก็ทำอืมเงินหมดกลับมาขอเงินพ่อแม่ต้องได้นะเอ่อทั้งทั้งที่แรงพ่อแม่ไม่ไหว และถึงแม้แรงพ่อแม่ไหวก็ไม่ควรทำสนับสนุนในทางที่ผิด เพราะเราจะเอาลูกไม่อยู่เลยนะวันหนึ่งเราให้เขาไม่ได้สุดท้ายเขาก็ไม่เห็นคุณค่าคำว่าพ่อแม่อยู่ดีการพ่อแม่ฝึกฝนให้ลูกเข้มแข็งอันนี้ไม่ได้นะลูกอันนี้ได้นะลูกเพื่อที่เขารู้จักวางแผนชีวิตให้ถูกต้องในณวันข้างหน้าเมื่อพ่อแม่จากโลกนี้ไปอันนี้คือความคิดของพ่อแม่แต่เด็กสมัยนี้เอาแต่ใจนะคะเออเนาะบางคนงานการไม่ทำหมกอยู่ในบ้านให้พ่อแม่ต้องเลี้ยงดูสุดท้ายพ่อแม่พูดไม่ได้ไล่ก็ไม่หนี ตีก็ไม่ไปนะ ยัดอยู่ข้างในอืมหรือตู้เย็นกินเพราะบ้านนี้ฉันเกิดมามันก็เป็นความทุกข์กับพ่อกับแม่คักเดอีหลีที่ฟังฟังมาเนี่ยเนาะย้อนมองหาตัวเองเออเราก็โชคดีนะเออเราก็ทำได้นะเออที่เราเข้มเข้มอืมบางครั้งทำให้ลูกเกลียดเราแต่ณวันหนึ่งลูกลุกขึ้นยืนมีชีวิตเป็นของเขาได้ก็ถือว่าโอเคนะสอบผ่านเนี่ยข้อนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งนะคะเพราะเราจะดีทุกเรื่องไม่ได้เพราะเราทำได้ไม่ตลอดและชีวิตของเขาต้องยืนด้วยขาของเขาเองพอเอ้ยแม่เอ้ยนะอืมยามเล็ก เราพูดเราบอกมันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมีดุบ้างอ้อนบ้างขอโทษกันบ้างแต่พอโตขึ้นมาคำขอโทษหาไม่เห็น มีคำเดียวคือแม่ไม่เข้าใจต้องการความเข้าใจทุกกรณีที่ตัวเองเป็น มันก็ไม่ได้ละในชีวิตเนาะ เฮ้อเหนื่อยจริงๆก็ขอเป็นกำลังใจแม่ๆทุกคนที่มาคุยกันในช่วงนี้สำหรับเด็กวัยนี้ที่กำลังเจอกันอยู่ให้รักษากายรักษาใจให้เข้มแข็งนะฮะปล่อยวางเนาะให้เขาไปสู้ชีวิตเป็นของเขาเองเมื่อไหร่เขาเหนื่อยหนักหรือเขามีสติสัมปชัญญะเนาะดึงกับเขาเขากลับมาได้เราก็จะภาคภูมิใจในตัวเองเด้อแม่เอ๋ยพ่อเอ๋ยแต่ถ้าช่วงแรงนะช่วงร้าย บอกเลยทำได้อย่างเดียวคือปล่อยแต่ปล่อยเลยต้องเข้มแข็งนะต้องอดทนนะคนเป็นแม่นะฮะอย่าไปอุ้ม อืมเพราะฉันเพราะอย่างนั้นเขาจะไม่ ได้สติไม่รู้ตัวเลยว่าเรามีคุณค่าสำหรับเขามากเขาโชคดีที่มีเรานะเอออยู่กับเราดีๆไม่ลำบากแต่ถ้าดิ้นออกไปแล้วต้องรับผิดชอบตัวเองให้ได้แล้วเขาจะเก่งด้วยตัวเขาเองแล้วจะมาย้อนคิดคำพูดของแม่ว่าเออแม่พูดได้จริงนี่คำนี้ยายจ๋าได้รับจากลูกสาวแล้วแต่ก็ยังมีลั้นอยู่ ในแบบเขาเลือกชีวิตของเขานะคะที่เราเข้าไปก้าวก่ายร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้พ่อแม่เอ้ยปล่อยไปปล่อยไป